รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหา
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับที่เราจะมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกเช้าวันอังคารเวลาดีตี
ยัง
5ทางช่อง 11 พร้อมๆกับเรื่องราวเนื้อหาสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์ไทยและคนไทยทั้งประเทศครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องของค่านิยมของกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับซึ่งก็เป็นคำไทยอย่างง่ายๆนะครับนั่นก็คือริเริ่มสร้างสรรค์มุ่งมั่นฟันฝ่าพัฒนาสหกรณ์ครับแต่ว่ารายละเอียดแบบเจาะลึกจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันให้ได้นะครับในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์นั่นเองครับแต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามรายละเอียดกันนะครับช่วงแรกนี้เป็นช่วงของสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมหนึ่งในสหกรณ์ที่มีความโดดเด่นและน่าสนใจจะเป็นที่ไหนอย่างไรบ้างไปติดตามรับชมได้จากช่วงนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีกลับมาพบกับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์พร้อมนำเรื่องราวความเข้มแข็งของเพื่อนๆสหกรณ์อื่นๆ มาฝากกันอีกเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราขอพาไปเยี่ยมชมสหกรณ์การเช่าซื้อที่ดินเมืองเก่าจำกัด จังหวัดนครนายก สหกรณ์ที่นี่จะมีความเข้มแข็งอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมกันเลยค่ะ
การส่งเสริมสหกรณ์เนื่องจากว่าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเนี่ยเป็นส่วนราชการ และมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงตามกฎหมายสหกรณ์ นะเรื่องแรกที่เรามาช่วยเหลือก็คือเรื่องการให้คำปรึกษาด้านข้อกฎหมายระเบียบต่างๆที่สหกรณ์ต้องปฏิบัติกับสมาชิกและที่สหกรณ์ต้องปฏิบัติกับบุคคลภายนอกที่สมาชิกเป็นสมาชิกที่สหกรณ์เช่าซื้อเมืองเก่าเป็นสมาชิกอยู่กับชุมนุมจุดเด่นของที่นี่ก็คือการให้บริการสมาชิกในเรื่องการตลาด นะครับปีหนึ่งเนี่ยสหกรณ์เนี่ยให้บริการตลาดเนี่ยประมาณ 80-90 ล้านแล้วก็ตัวสมาชิกเนี่ยที่เป็นบุคคลเนี่ยมาใช้บริการเนี่ยประมาณ 90% นะครับก็คือหมายความว่าสินค้าทั้งหมดที่ของเราจำหน่ายให้กับสมาชิกเนี่ยก็อยู่ในราคาท้องตลาดแล้วก็มีการหมุนเวียนในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็หมุนเวียนหลายรอบ
สหกรณ์การเช่าซื้อที่ดินเมืองเก่าจำกัดจังหวัดนครนายกจดทะเบียนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2522 มีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็นับระยะเวลากว่า 30 ปีแล้วล่ะค่ะสหกรณ์แห่งนี้มีสมาชิกสหกรณ์ทั้งสิ้น 407 คนสหกรณ์มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นตามลำดับนะคะเพราะคณะกรรมการและพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ได้ยึดถือปฏิบัติตามหลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์ในการดำเนินงานค่ะ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือสมาชิกของสหกรณ์แห่งนี้มีทั้งสมาชิกที่เป็นศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามอยู่ร่วมกันแต่สามารถดำเนินงานภายใต้ระบบสหกรณ์โดยไม่แบ่งเชื้อชาติและศาสนาเพราะสมาชิกทุกคนมีความเอาใจใส่กันและกันมีความภักดีต่อสหกรณ์ของตนเองโดยถือว่าตนเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสหกรณ์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังได้รวมกลุ่มกันเพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อสมาชิกและชุมชนรอบข้างตามหลักของวิธีการสหกรณ์ด้วยค่ะ
สหกรณ์เราก็ ที่จะบริหารงานประจำปีเราก็จะมีการประชุมใหญ่แล้วก็ จัดทำแผนของธุรกิจ ก็มีอยู่3ธุรกิจหลักๆก็คือธุรกิจ สินเชื่อก็เงินกู้ครับแล้วก็ธุรกิจการตลาดหาสินค้ามาจำหน่าย แล้วก็ธุรกิจเงินรับฝาก
ที่ทำให้ประสบความสำเร็จตรงนี้อันดับแรกน่าจะคงเป็นที่สหกรณ์มีบุคลากรที่ ทั้งผู้บริหารและก็ทางเจ้าหน้าที่นะคะมีความเสียสละมุ่งมั่นนะคะที่จะบริหารงานของสหกรณ์ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่คณะกรรมการกำหนด ซึ่งนโยบายหลักของคณะกรรมการที่เนี่ยท่านมุ่งเน้นเรื่องการให้บริการสมาชิกให้ได้รับความพึงพอใจมากที่สุดนะคะแล้วก็ผลจากการที่เราทำตรงนี้ทำให้สมาชิกเนี่ยให้ความร่วมมือกับสหกรณ์นะคะมีความเชื่อมั่นมาดำเนินธุรกิจมาติดต่อ ทำธุรกิจกับสหกรณ์ทุกด้าน
ปัจจุบันสหกรณ์การเช่าซื้อที่ดินเมืองเก่าจำกัดจังหวัดนครนายกมีทุนดำเนินงานกว่า 74 ล้านบาทนะคะสหกรณ์ไม่มีการกู้ยืมเงินจากแหล่งเงินภายนอกแต่จะใช้เงินทุนของตนเองมาเป็นทุนหมุนเวียนให้สมาชิกกู้เพื่อประกอบธุรกิจต่างๆที่สร้างรายได้ให้ครอบครัวส่วนการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์นั้นก็ดำเนินธุรกิจทั้งสิ้น 5 ธุรกิจด้วยกันนะคะได้แก่ 1. ธุรกิจสินเชื่อเพื่อให้สมาชิกกู้ยืมเป็นทุนประกอบอาชีพทางการเกษตร 2. ธุรกิจจัดหาสินค้าที่จำเป็นมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกในราคายุติธรรม 3. ธุรกิจการขายหรือรวบรวมข้าวเปลือก 4. ธุรกิจรับฝากเงิน และ 5. การให้บริการสังคมและชุมชนค่ะสหกรณ์มีเงินทุนเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของสมาชิกในกรณีที่สมาชิกและคู่สมรสเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยเป็นต้นค่ะ สหกรณ์ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่เป็นของทุกคนเช่นกันกับสหกรณ์แห่งนี้สมาชิกทุกคนต้องร่วมกันดูแลและดำเนินงานตามหลักประชาธิปไตยเพื่อพาสหกรณ์ของตนเองให้ก้าวไกลอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่ามันคือได้ช่วยเราในด้านหลาย ๆ อย่างค่ะ อย่างในด้านอาชีพการเกษตรของที่เข้ามาทำก็ได้ช่วยเหลือ คือทำให้เราทำงานโดยแบบว่าไม่มีอุปสรรค
มาถึงในช่วงนี้นะครับจะให้ท่านผู้ชมไปฟังแนวคิดและวัตถุประสงค์สำคัญนะครับในการปลูกฝังค่านิยมของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับอยากให้ท่านผู้ชมไปฟังพร้อมกันนะครับจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลได้จากช่วงนี้ครับคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ไม่ยากนักนะครับ หรือไม่ง่ายมากนัก ที่จะให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง สามารถดำเนินการต่อเนื่องจนประสบสำเร็จเกือบ 40 ปี ในโอกาสที่วันสถาปนากรมเสริมสหกรณ์เวียนบรรจบครบรอบ 40 ปีในวันนี้ 1 ตุลาคม 2555 ในปีนี้นั้น ผมคิดว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่การก้าวเดินของกรมเสริมสหกรณ์จะต้องมีหลักคิด มีทิศทาง และสามารถดำเนินการไปสู่เป้าหมายได้อย่างชัดเจน กรมได้กำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมสหกรณ์ก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 โดยมุ่งหวังที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็งในระบบสหกรณ์ให้มากยิ่งขึ้น สร้างเครือข่ายให้มีความเข้มข้น โดยการเติม รายละเอียดลงไปในการดำเนินการอย่างเข้มข้น ทั้งเครือข่ายการผลิต เครือข่ายธุรกิจ เครือข่ายสินเชื่อ หรือทุกรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับกิจการสหกรณ์ แต่สิ่งสำคัญประการหนึ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าบุคลากรในกรมเสริมสหกรณ์นั้นยังไม่เข้าใจทิศทางที่ตรงกัน ยังมีค่านิยมที่แตกต่าง หรือมีความเชื่อในการรับรายการหรือการปฏิบัติหน้าที่รายการที่แตกต่าง วันนี้กรมเองได้กำหนดค่านิยม ขึ้นมาในกรม แนวคิดหลักก็คือต้องการทำงานแบบ proactive นะครับให้มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็มุ่งมั่นฟันฝ่าบางครั้งในบางโอกาสบางเรื่องเนี่ยมันมีอุปสรรคมีความเข้าใจที่ต้องทำความเข้าใจ เพราะระบบบางครั้งเราต้องยอมรับว่าคือการเรื้อรังมานานนะครับการทำงานที่ถ้าหากขาดระบบที่ดีการทำงานที่บุคลากรขาดความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นการมุ่งมั่นฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆเพื่อการพัฒนาสหกรณ์เป็นเรื่องสำคัญ การที่กรมกำหนดให้มีค่านิยมเกิดขึ้นและมุ่งหวังนะครับที่จะให้บุคลากรของกรมทุกคนเข้าใจและมุ่งมั่นไปในทิศทางเดียวกันทำงานแบบ proactive นะครับหวังผลสำเร็จผมไม่อยากให้การทำงานนั้นผ่านไปเพื่อทำงานวันนี้จบแล้วแค่วันนี้แต่เราต้องการทำงานเพื่อวันพรุ่งนี้วันอื่นต่อๆไปในการที่จะรังสรรค์งานของกรมเสริมสหกรณ์ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบงานสหกรณ์ของประเทศไทย ผมขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าวันนี้กิจการงานสหกรณ์นั้นก้าวหน้าไปไกลพอสมควรนะครับทั้งการทำงานธุรกิจการบริหารกิจการ การแค่บริหารจัดการเพื่อแก้ปัญหาให้คนชุมชนในท้องถิ่น เป็นวิถีทางที่สหกรณ์พึงกระทำแต่ในขณะเดียวกันสหกรณ์เองก็อยู่ในชุมชน สหกรณ์เองก็ต้องออกมารับผิดชอบต่อความเป็นอยู่ของความสงบสุขต่อความสะดวกสบายหรือการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของชุมชนต่างๆเพราะฉะนั้นสหกรณ์วันนี้ต้องก้าวเข้าไปอีกขั้นระดับหนึ่งเพื่อจะมีบทบาทนำในการที่จะพัฒนาสังคมพัฒนาเศรษฐกิจที่สหกรณ์นั้นตั้งอยู่ จำเป็นที่เจ้าที่กรมเสริมสหกรณ์เองนั้นจะต้องเข้าไปทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องสหกรณ์ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อมุ่งหวังและเดินทางไปสู่ การริเริ่มสร้างสรรค์อย่าไม่ใช่การทำงานแบบไปรษณีย์ในไปรษณีย์คือรับมาแล้วส่งต่อ แต่แต่ละจุดแต่ละส่วนงานจะต้องทำหน้าที่ในการมีความคิดริเริ่มในการสร้างสรรค์และพัฒนางานของตัวเองปัญหาย่อมเกิดทุกกระบวนการของงานแต่เราต้องฟันฝ่าอย่างแท้จริงเพื่อจะก้าวไปสู่ผลสำเร็จของงานได้ก็รายละเอียดนั้นจะมีการดำเนินการอย่างไรใช้ตัวชี้วัดอะไรบ้างและต้องการในขับเคลื่อนอย่างไรในแต่ละหน่วยงานของกรมเดี๋ยวรายละเอียดเจ้าที่จะให้นะครับ
กลับเข้าสู่ช่วงของต้นกล้าสหกรณ์ครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าอาคารหนึ่งของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระราชานุสาวรีย์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องที่เราจะคุยกันในช่วงนี้ครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรมส่งเสริมสหกรณ์เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของค่านิยมของกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับโดยผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านรองจิตรกรสามประดิษฐ์สัปดาห์นี้ท่านให้เกียรติรายการมาร่วมพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับท่านรองจิตรกรครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องของค่านิยมของกรมนะครับอยากให้ท่านพูดถึงเรื่องของพระราชานุสาวรีย์ซึ่งเราเพิ่งจะได้เห็นกันเองเนี่ยนะฮะครับ
ที่นี่นะครับเป็นพระราชานุสาวรีย์นะครับของกรมหมื่นพิยาลงกรณ์พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจำรัสนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นพระบิดาของการสหกรณ์ไทยนะครับแล้วก็ส่งตั้งสหกรณ์ในประเทศไทยครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2459 เกือบจะครบ100
ฮะ
ปีแล้วครับแล้วก็
ครับ
สหกรณ์เรานะครับเราตั้งแต่ตั้งมานะครับมีสมาชิก 25 คนนะครับ
ครับ
มีเงินทุน 3,000 บาทปัจจุบันนะครับเรามีสมาชิกอยู่ 10,500,000 คนนะครับ
ครับ
มีเงินทั้งหมดนะครับ 1.7 ล้านล้านบาทนะครับแต่ละปีนะครับ รายได้ของสหกรณ์นะครับคิดเป็นประมาณ 19% กว่าๆนะครับของรายได้ประเทศไทย
โอ้โหเรียกว่านี่คือเป็นการเติบโตของ
ของสห
ขบวนการสหกรณ์ไทย
ครับผม
ในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา
97 ปี
97 ปีแต่ว่าเติบโตขึ้นทุกปี
ครับผม
แน่นอนนะครับว่าเรื่องของค่านิยมทัศนคติในการทำงานถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะฮะอยากให้ท่านรองอธิบดีเนี่ยพูดถึงเรื่องของความหมายและความสำคัญของค่านิยมของกรมหน่อยฮะว่าคำคำนี้มีความหมายแล้วก็มีความสำคัญในแง่มุมไหนบ้างฮะ
คำว่าค่านิยมนะครับก็คือสิ่งนะครับที่คนทั้งหลายก็ถือปฏิบัติอยู่ครับส่วนใหญ่จะปฏิบัติกันอย่างนี้นะครับซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์เรานะครับเราต้องการสร้างค่านิยมของเราเองนะครับค่านิยมของกรมเสริมสหกรณ์นะครับเราใช้ชื่อย่อนะครับเช่นเดียวกับชื่อย่อของกรมเสริมสหกรณ์
ครับ ฮะ
กรมเสริมสหกรณ์ภาษาอังกฤษนะครับตรงกับคำว่า Cooperative Promotion Department นะครับชื่อย่อคือ
ครับ
CPD และ
CPD
ครับไอ้คำว่า CPD เนี่ยครับเราก็มาใช้เป็นค่านิยมของบุคลากรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ทุกคนนะครับตัว C นะครับ
อ๋อ ครับตัว C ไงฮะ
ย่อมาจากนะครับ Creative นะครับ Thinking
ครับ
ก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับผมอยากจะเรียนกับท่านทั้งหลายว่าเราต้องคิดก่อน
คิดแบบสร้างสรรค์ด้วยไหมฮะท่าน
การคิด Creative ตั้งสร้างสรรค์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่จะทำอะไรเราต้องคิดนะครับคิดธรรมดาไม่พอต้องคิดแบบสร้างสรรค์ด้วย
ต้องคิดก่อน ฮะ ทุกอย่างงานจะเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มต้นจากกระบวนการคิดก่อน
ครับ
นี่คือข้อแรกใช่ไหมฮะท่าน
คิดเสร็จตัวที่2ครับตัว P นะครับ
ตัวที่ 2 ตัว P
ที่คำว่าพอของกรมเสริมสหกรณ์ใช้คำว่า promotion นะครับพอเป็นค่านิยมนะครับเราใช้คำว่า
ครับ
proactive working active นะครับคือกระตือรือร้นนะครับ
ฮะ
proactive pro ย่อมาจาก professional นะครับมืออาชีพกระตือรือร้นนะครับ
แบบมืออาชีพอ๋อ
แล้วก็ working คือการทำงานการทำงานแบบกระตือรือร้นนะครับที่เราจะส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนะครับให้เขาบรรลุเป้าหมายได้
ครับ ครับ
เป้าหมายของสหกรณ์และเป้าหมายของกลุ่มเกษตรกรนะครับคือสมาชิกอยู่ดีกินดีและมีสันติสุขนี่คือเป้าหมายหลักนะครับในการทำงานของบุคลากรของกรมส่งเสริมสหกรณ์
ฮะ ครับ
นี่ตัวที่2ครับ
ฮะ
และตัวที่3นะครับตัว D ตัว D นี่
ฮะ
develop นะครับ
ครับ
คือการพัฒนา develop นะครับเราเรียกว่า develop cooperative นะครับคือพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนะครับให้เขาไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ให้คนเหล่านี้นะครับให้สหกรณ์นะครับเป็นที่พึ่งของตนเองให้ได้ให้สหกรณ์นะครับสามารถที่จะเป็นที่พึ่งของสมาชิกได้จะทำให้คนไทยนะครับอยู่ดีกินดีนะแล้วก็มีสันติสุขตามเป้าหมายของสหกรณ์ครับผม
โอ้ผมยังสงสัยครับท่านรองครับเชิญทางนี้ฮะ
ครับ
ว่าในเรื่องของการที่จะทำงานให้เป็นมืออาชีพเนี่ยลักษณะของคนที่ทำงานแบบมืออาชีพเนี่ยควรจะมีลักษณะแบบไหนครับท่าน
รู้จริงครับจะทำอะไรก็ต้องรู้จริงนะครับแล้วก็มีการวางแผนก่อนที่ทำงานนะครับต้องคิดต้องวางแผนนะครับการวางแผนนะครับคือเอางานในอนาคตมาทำในปัจจุบันนะครับเราเตรียมทำงานก่อนนะครับถ้าเราวางแผนแล้วนะครับโอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ยน้อย
ครับ ครับ อ๋อ ครับก็คือต้องรู้จริง
รู้จริง
รู้จริงในสิ่งที่ทำคำหนึ่งที่ผมชอบที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือเหมือนกับเอางานอนาคตมาทำก่อนล่วงหน้า เพื่อเราจะได้มีเวลาวางแผนนะฮะคือเหมือนกับมีการคิดทบทวนก่อน
ใช่ เตรียมการก่อนที่จะทำนะครับพร้อมก่อนคือทำหลายครั้ง
ครับ
งานที่จะทำเดือนหน้านะครับถ้าเราวางแผนคือเราทำตั้งแต่เดือนนี้โอกาสที่จะผิดพลาดน้อยมากครับผม
ฮะ ครับ คือไม่จำเป็นต้องรอให้ใครสั่งใช่ไหม
ไม่ต้องรอให้ใครสั่งนะครับ
คือสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้น้อยนะไม่ใช่เฉพาะหัวหน้าที่จะเห็นภาพแบบนี้คือจะต้องมองไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่ว่าระดับผู้น้อยเองก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ เช่นเดียวกันครับที่แน่ๆครับกรมส่งเสริมสหกรณ์เรานะครับเราต้องการเตรียมคนให้เขามีความรู้มีความสามารถนะครับเรื่องอื่นนะครับมีเงินมีทองหาได้หมดครับทรัพยากรอะไรเราหาได้หมดแต่เรื่องคนนะครับเรื่องยากเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมคนให้เขามีความรู้มีความสามารถพร้อมที่จะปฏิบัติงานให้กรมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ครับ ครับ นั่นหมายความว่าเรื่องของการฝึกอบรมเองก็มีส่วนสำคัญ
จริงครับ
ที่ผ่านมาเรามีการใช้แนวทางในการอบรมด้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ผมอยากจะเรียนนะครับว่าของกรมเสริมสหกรณ์เราเนี่ยนะครับ
เชิญฮะ
ตอนนี้นะครับที่บอกว่าเราต้องการ
ครับ
บุคลากรของเรานะครับไม่เกิน10 ปีข้างหน้าครับ ระดับก็ต้องจบการศึกษาระดับปริญญาโทแม้แต่เรื่องภาษานะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้นะครับเราก็พยายามที่จะเรียนภาษาของเพื่อนบ้านนะครับและก็สิ่งสำคัญนะครับวันที่1 มกราคม 2558 นะครับเหลืออีกประมาณ 26-27 เดือนนะครับ
ครับ
AEC เปิดครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราสอนภาษาพม่านะครับสอนภาษาจีนภาษาเวียดนามนะครับให้กับบุคลากรของกรมเสริมสหกรณ์นะครับตอนนี้นะครับเพื่อนบ้านเราที่มีชายแดนติดกันนะครับเขารู้ภาษาไทยนะ
ครับ อ๋อ
พอรู้ถึงไม่มาก
พม่ากัมพูชาเวียดนามลาวเขารู้ภาษาไทย
ส่วนใหญ่เขารู้ภาษาไทยเขาทำงานประเทศไทยเยอะแยะเลย
ครับ
แต่นะครับคนไทยก็รู้แต่ภาษาลาวครับไม่สามารถรู้ภาษาพม่าไม่สามารถรู้ภาษาเวียดนามและไม่สามารถรู้ภาษากัมพูชาได้ก็ต้องรู้เขารู้เราตอนนี้
แต่ อ๋อ ครับ
เขารู้เราอย่างเดียวนะครับแต่เราไม่รู้เขาเพราะฉะนั้นนะครับก็เตรียมสิ่งเหล่านี้ให้พร้อมนะครับในการพัฒนาของเราครับ
แต่เราไม่รู้เขาอ๋อ นี่ก็จะสอดคล้องกับค่านิยมของทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เหมือนกันก็คือคิดแบบล่วงหน้า
ครับ คิดล่วงหน้า
เราจะต้องเตรียมการรองรับในอีกปี2ปีข้างหน้าที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะมาถึง
ครับ
อยากให้ท่านรองเนี่ยฝากข้อคิดทิ้งท้ายนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของค่านิยมหน่อยฮะ
ผมอยากจะเรียนนะครับว่าค่านิยมนะครับคือสิ่งที่ทุกคนประพฤติปฏิบัตินะครับแล้วก็องค์กรไหนก็แล้วแต่นะครับเราจำเป็นต้องสร้างค่านิยมขององค์กรให้ได้นะครับค่านิยมนะครับก็ทำกันไปนานๆนะครับจะกลายเป็นประเพณีปฏิบัติไอการไปเป็นประเพณีปฏิบัติสืบทอดกันนานๆนะครับกลายเป็นวัฒนธรรมซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องการให้ค่านิยมดีๆเกิดขึ้นนะครับต้องการให้มีประเพณีดีๆเกิดขึ้นนะครับและต้องการให้มีวัฒนธรรมดีๆสำหรับหน่วยงานสำหรับคนไทยสำหรับบุคลากรที่ปฏิบัติในองค์กรนะครับและเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนของเราครับ
ครับเนี่ยฮะก็คือชัดเจนเลยนะครับเริ่มต้นจากหน่วยเล็กๆนะครับก่อนที่จะขยายกลายเป็นหน่วยงานกลายเป็นองค์กรขนาดใหญ่กลายเป็นชุมชนหมู่บ้านนะครับกลายเป็นอำเภอจังหวัดจนไกลขยายไปสู่ระดับประเทศนะครับเริ่มต้นจากค่านิยมของแต่ละบุคคลนะครับอย่างกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็พยายามที่จะปลูกฝังตั้งแต่เรื่องของกระบวนการคิดการทำงานแบบมืออาชีพแล้วก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับอีกไม่นานเราก็จะเห็นการพัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับในการก้าวเข้าสู่ AEC พร้อมๆกันทั้งประเทศ ร่วมๆกับอีกหลายประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านในประเทศแถบอาเซียนด้วยนะครับยังไงวันนี้คงต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านรองจิตรกรสามประดิษฐ์ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะครับโอกาสหน้าอาจจะต้องรบกวนท่านมาร่วมพูดคุยในเรื่องดีๆแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านมากครับ
สวัสดีครับ
สาระดีๆยังไม่จบนะครับไปต่อกันได้เลยครับในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์พาไปร่วมพิธีบวงสรวงพระอนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยและร่วมกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ครบรอบ 40 ปีค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีพระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีบวงสรวงพระอนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยณบริเวณหน้าอาคารกรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศเขตพระนครกรุงเทพมหานครเนื่องในโอกาสครบรอบ 40 ปีวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์วันที่ 1 ตุลาคมค่ะ พระอนุสาวรีย์พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์มีขนาด 1.5 เท่าของพระองค์จริงนะคะฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มพระยศพระอิริยาบถทรงยืนใช้เวลาในการจัดสร้างรวม 60 วันค่ะจัดสร้างขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแก่บรรดาข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์พี่น้องสมาชิกในกระบวนการสหกรณ์และประชาชนชาวไทยค่ะมาต่อกันที่กิจกรรมสำคัญอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นประธานในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ครบรอบ 40 ปีค่ะภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมสำคัญสำคัญดังนี้ค่ะพิธีการอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์พิธีมอบโล่นักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่นประจำปี 2555 และในโอกาสเดียวกันนะคะได้ให้เกียรติเปิดศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าสหกรณ์และศูนย์ข้อมูลข่าวสารของกรมส่งเสริมสหกรณ์ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะกิจกรรมดีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ยังได้เปิดร้านสวัสดิการกรมส่งเสริมสหกรณ์อินทนินคอฟฟี่ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเปิดให้บริการในรูปแบบร้านกาแฟสดที่มีคุณภาพแก่เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์และประชาชนทั่วไปค่ะ
การบวงสรวงในวันนี้เนี่ยเพื่อที่เป็นสิริมงคลให้กับการจัดสร้าง แล้วก็อย่างน้อยเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของบรรดาข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการในสังกัดกรมเสริมสหกรณ์แต่ผมขออนุญาตเรียนนะครับว่าการที่กรมเสริมสหกรณ์จัดสร้างพระอนุสาวรีย์ขึ้นนั้น เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการสหกรณ์ไทย มีต่องานส่งเสริมสหกรณ์ในประเทศไทย กิจการสหกรณ์ที่ก้าวหน้ามาเกือบจะ100 ปี เพราะฉะนั้นในพิธีเปิดพิธีบวงสรวงในวันนี้จึงเป็นพิธีสำคัญยิ่ง เป็นพิธีที่ผมคิดว่ามีความหมายต่อข้าราชการลูกจ้างพนักงานของกรมเสริมสหกรณ์อย่างยิ่ง
สิ่งที่เราเปิด ร้านสวัสดิการนะครับที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ ในครั้งนี้เนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีส่วนช่วยนะครับให้เกิดความสะดวกสบายสำหรับข้าราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็ข้าราชการของกรมตรวจบัญชีซึ่งอยู่ใกล้กันนะครับรวมทั้งประชาชนทั่วไปที่จะมาใช้บริการจะได้บรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็รสชาติกาแฟที่หอมอร่อยมีคุณภาพแล้วก็เป็นการส่งเสริมธุรกิจของคนไทยด้วยกันนะครับ
ก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะครับเราก็ยังมีไปรษณียบัตรและจดหมายที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามานะครับและเราคัดเลือกมาออกอากาศนะครับอย่างวันนี้เป็นไปรษณียบัตร2ฉบับที่เรานำมาออกอากาศนะครับแล้วก็มีการแสดงข้อมูลข้อคิดเห็นแนะนำติชมให้กับทางทีมงานในการพัฒนารายการให้ดียิ่งขึ้นนะครับอย่างวันนี้ท่านแรกมาจากอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายนะครับคุณอัมพรชาธิรัตน์นะครับเขียนมาบอกว่ามีโอกาสติดตามรับชมรายการของเราเป็นประจำเพราะว่าเป็นรายการที่มีสาระดีนะครับอยากให้พาไปเยี่ยมสหกรณ์ในภาคเหนือบ้างที่มีการนำไม้ดอกไม้ประดับเมืองเหนือมาให้ได้ชมอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเพาะปลูกไม้ดอกเช่นดาวเรืองและดอกกุหลาบนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งมาจากอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีคุณธีรวัฒน์แซ่โง่ครับเขียนมาบอกว่าติดตามรับชมรายการของเราเป็นประจำเช่นเดียวกันทำให้เกิดสาระและประโยชน์ไม่เฉพาะแต่สมาชิกสหกรณ์เท่านั้นก็จะติดตามรับชมรายการของเราตลอดไปนะครับขอบคุณไปรษณียบัตรทั้ง2ฉบับและทุกๆฉบับที่ส่งเข้ามากันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสองท่านนี้นะครับก็คือคุณธีรวัฒน์กับคุณอำพรก็จะได้รับเสื้อสวยๆจากทางรายการส่งไปให้ถึงท่านผู้ชมที่บ้านเลยนะครับสัปดาห์หน้านะครับเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องราวความร่วมมือของสหกรณ์ในระดับนานาชาตินะครับเรื่องนี้จะก่อให้เกิดผลดีและทำให้เกิดการพัฒนาในขบวนการสหกรณ์อย่างไรบ้างสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานทุกคนลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ